ฟอร์มเซียนวันนี้เสนอตอนเป็ดอาบน้ำในคลองเฮ้ยอะไรวะมันมีคนอยู่ จับเลยจับวิ่ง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 โอ้ตัวนี้แก้ไปตัวนี้แก้ไป
จะดำน้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เร็วเร็ว
ไปไปเหี้ย ไอ้ไทยนี่ต้องเป็นอย่างนี้
แสดงว่ามันมีงูจริงนะไอ้เหี้ย
ไปดิไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้คิตเติ้ลแม่งกินข้าวหกใช่ไหมชาวนาเนี่ยชาวนาเขาเกี่ยวข้าวมึงเห็นความลำบากเขาไหม ฟอร์มเซียนวันนี้เสนอตอนเป็ดอาบน้ำในคลองเฮ้ย ตุบกบโกปัจจุบโกยวันนี้นะครับทุกคนครับเราแต่งตัวมาโอ้โหวันนี้ที่จริงไม่ได้ถ่ายเซียนหรอกเพราะว่านี่เราจะไปถ่ายคลิปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วคราวนี้มันไม่โอเคเราเลยต้องมาถ่ายเซียน4คนในเหี้ยหน้าเดิมทั้งนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อเป็ดนะทุกคนแล้วก็มาทำกันมีตังค์ปะโก
เหี้ยอะไรไม่มีแล้ว
เฮ้ยมีตังค์ปะ
ไม่มีเลย
มีตังค์ปะ ชิบหายละ
แต่ผมมีสูตร
ทำไงวะ
ผมเจอเป็ดอยู่ข้างทางนั่นนะ
อ้าว
ของใครไม่รู้
ก็ว่าจะจ่ายเงินไม่ต้องจ่ายแม่งแล้วคลิปโอ้โหเราลงทุนคลิปเซียนมากันเยอะแล้วคราวนี้มันต้องแบบว่าวิชาโจรวิชาโจร
เหี้ยกระโดดน้ำอย่างเดียวเลย
เอามึงไม่โดดไปอ่ะมึงอยากโดดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงทำเนื้อย่างรอเดี๋ยวเราไปขโมยเป็ดกับคนอื่นเพราะว่าไอ้พวกนี้
ไปเลย
ใจมันไม่ถึงเท่าเรา
อืม
ไอตอนเราไปบ้านนั้นนะถามราคาเขาโลละ120เราซื้อเนื้อไปอีก240ที่จริงเราก็ต้องจ่ายประมาณ200 240บวก100 120เนาะ560เราต้องจ่าย560
โง่โง่
ก็คือมันไม่ได้ทุกคนเดี๋ยว มันไม่ได้จริงเราต้องขโมยวะ ทุกคนครับตอนนี้เราได้อยู่
ตอนนี้
นี่เลยครับ
เราแอบมาเข้ามาข้างล่างบ้านแล้ว
เราใช่ต้องเงียบๆไปนะเห็นเป็ดไหมเห็นเป็ดไหม
ดูนั่นแหละ
เบาๆไปย่องไปย่องไปย่อง
เฮ้ยมันลงน้ำเฮ้ยเราซื้อหัวห้ามล็อกเป็ดด้วย
เออไป
แต่เราจับมัน
เดี๋ยว จิบหายแล้ว ไอ้ทุกคนดู จับเลยจับวิ่ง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 ไป ตัวนู้นดักหน้าไอ้เหี้ยคนอยู่
ตัวใหญ่วะ
โอ้ตัวนี้แก้ไปตัวนี้แก้ไป
ตัวใหญ่ไม่กล้าจับ
ไอ้เหี้ย เอาเป็ดแบบนี้นะแบบเนื้อเด้งๆหน่อยอันนั้นแก่ไปไม่ได้ พี่ต้องค่อยๆลง ว่ามี
เสียงดังด้วยเข้าอันนี้เปล่าเสียงดังด้วยเข้าออกมา
ต้องค่อยๆลงค่อยๆลง ไปดักฝั่งนู้นดักฝั่งนู้น ดักฝั่งนู้นแล้ว
กลับมัน
โอ้ยอย่าไปลงไปลงไปลงไปเหยียบ
จะดำน้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเหยียบตีนกู
เป็ดดำน้ำเอาให้มันเลย
เอ้า
เหี้ยแม่งดำน้ำโหดจังวะ
โอ้เฮ้ยรอมารอมาไหมรอมาไหมเร็วเดี๋ยวเจ้าของบ้านเห็นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เหี้ยดำให้เลย เว้ยกูโดดฟรีเลยเหี้ยแม่งดำน้ำให้เลยไม่เคยกินเลยแล้วเป็ดดำน้ำได้ มันไปหมดแล้วจับไงอ่ะ
ฮะ
มันไปหมดแล้ว
เฮ้ยรอมาไหม
เปียกทั้งตัว
เราแม่งลงทุนเกิน ก็เอาตังค์ไปจ่ายเข้าแล้วก็ได้เป็ดละ
เราไม่มีตังค์เลย
เดี๋ยวเอ็งรอตรงนี้ละ
เชี่ยเมื่อกี้นี่งงเลยว่ะ ว่าเราเนี่ยไม่ได้แดกหรอกเป็ด เป็ดแม่งว่าดำอย่างไวเลยโดย ไม่เชื่อเจ้าของมา หาที่แอบก่อน หาที่แอบก่อนทุกคน หาที่แอบก่อนห้องมา
2,000 years later.
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยลุดลุดลุด
ไปเฮ้ยไอ้ไทยนี่ต้องเป็นอย่างนี้
อุ้ย ไปหนาเข้า
ตาใครวะ ไอ้เหี้ย
แอบก่อนนี้แอบก่อน
เฮ้ยมันขึ้นไปด้วยมันขึ้นไปด้วย
ไปไปไป แต่แล้ว
เดินมานี่ว่าเอาบอกใครเอารถมาไว้ เฮ้ยเฮียไอ้เลวไอ้สัตว์ขโมยเป็ดเขาเฮียทำยังกับเป็ดซื้อเลยหมดดอแล้วใครทอดคนปะ
ท่อนไปแล้วแต่กี้ลืม
ทอดไงดึงเลยหรือว่าต้องลวกก่อน
ลวกดึงออก
อีไส้ ยี
พยาธิ
เหี้ยเพียด เลือดนักสิ่งแม่มึงไม่มีมีแต่ทุ่งกระโดดเต็มตัวกระโดดนะ
บอกไงทุกคน
โก ยจ้า เพื่อความยิ่งใหญ่เด้าจังใดก็บ่รู้เด้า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 จังใดก็บ่รู้เด้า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 
พอเล่นไม่เลิกไอ้เหี้ยไม่ต้องแดก
นี่ก็
เจ้าใช่ไหมที่เป็นคนขโมยเป็ดไปไอ้ซัด
เบาเดี๋ยวโดนโกโปรครับ หุยเชี่ยเขาคาด
กระสือ มีขี้กินไหม
เชี่ยกระสือเป็ดเชี่ยกระสือ เป็ดเป็นกระสือทุกคน เป็นไปได้ยังไง
ไม่เอาใครจะกินแล้วหัวใครจะเอาก็ inbox มานะครับตัวนี้ค่ายประมาณ 250 ผมเป็นคนที่คุณ
บอกมาเดี๋ยว จะ
รู้จักดีครับแต่ผมไม่รู้จักคุณครับ
จากการที่เขาออกเสียงมาผมเดาได้เลยว่าเขาคือโก PonPer ครับ ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยหน้ากากเป็ดเขาคือใครแล้วเป็นคนที่กรรมการทายถูกหรือไม่ หน้ากากเป็ด
ครับหน้ากากเป็ดถอดหน้ากากครับ
โอ้ ผมเดาถูกครับทุกคน เพราะว่าการออกเสียงการร้องอะไรของเขานี่ทำให้เรารู้เลยนะครับว่าเขาคือ
ผมอุตส่าห์เตรียมตัวมานานเลย
หน้ากากเป็ดก็คือคนนี้เองนะครับเป็นการที่เต็มตัวนานมากนะครับ จะว่าไปเราไม่มีบั้งไฟมาเล่นเลยครับเนี่ย ในน้ำเนี่ยมีหนูน้ำป่ะวะ
ไม่มีอะถ้าอยู่ในน้ำน่าจะเป็นนู่น้ำ
หนูน้ำป่ะหนูน้ำ
ขนาดอยู่ในน้ำเป็นนู่น้ำ
แล้วถ้าอยู่ บนอากาศเราต้องเรียกว่าอะไร
ลูกบิน
หนูบิน
เอ้ย
แล้วถ้าอยู่ตามแบบเขาเอเวอเรสต์นี่พวกแบบว่าโคโลกเหนือก็ต้องเรียกหนู
นู่หนาว
หิมะ
นู่หนาว
แพะหิมะยังมีเลยเคยเห็นป่ะล่ะแพะหิมะแพะภูเขา
เพชรหิมะนี่ที่มันตกมาจากฟ้าใช่ปะ
มีมันยังเรียกว่ามีข้าวเลยทำไมไม่เรียกว่าหนูข้าวอ่ะ
เอออุ้ยขันไว้ซะตัวยาเฮ้ย
โดนยาได้แต่ห้ามโดนใจ
นู่น
อย่าเงียน
ดำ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 
อะไร
พี่มองเห็นทำไมผมมองไม่เห็นหรอ
เอียง ต้องใส่ตาสั้นไงสัตว์มองไม่เห็น
ไหน
เนาะแต่ดำดำเลยใช่ปะ
ไปเช็คสายตาด่วน
กลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่หรอก
ควายไหมนะเอ๊ะแต่ตอนเด็กอะผมเคยเห็นนะเว้ย
อะไร
เคยเห็นงูพี่เคยเห็นปะไอ้มันเป็นนกกระยางแต่หัวแม่งเป็นงูจงอางไอ้เหี้ยอันนี้สาระนะไม่ได้ตลกแต่จริงๆเห็นจริงเห็นกับประมาณ6
เฮ้ย
คนมั้งงูว่าแบบกำลังเยอะอย่างเงี้ยบืดบืดแล้วก็แผ่ไปเบียร์ด้วยแต่ตัวเป็นจงอางอะ
อ่ะ ตัวเป็นนกเอี้ยง
เออ
แต่หัวเป็นงู
เออ
นกแดกงูเข้าไปทั้งตัว
มันหลุดมาจากมาเวลป่ะวะ
เช็คสายตา
เล่นอย่างแต่เด็กละ
เช็คสายตา
ว่าต้องไปรักษาด่วนเลย5-6
ว่ามึง
คนนั้นไปรักษาด่วนเลยก็แม่งหนัก
หนักนะมึงอะเป็นเอามากกูสงสารมึงจริงๆ
พับร่อนพับร่อนหัวไปเลยนะ
หัวเป็นงูจงอาง
แล้ว
ตัวเป็นนกกระยาง
เดี๋ยวกูจินตนาการแป๊บนึง
เดี๋ยวกลับไปวาดให้ดู
ไอ้นี่เปล่าก็นกมันแดกงูเข้าไปทั้งตัวหรือเปล่าเหลือแต่หัว
แล้วมันแดกละไหมหัวมันโผล่มา
ก็เหลือแต่หัวไง
ไม่กูจินตนาการออกแล้วนะหัวเป็นงูตัวเป็นนก ไอ้เหี้ยกูล่อนจริงไว้เหี้ยห้าคนนะไม่ก็ไปต้องบำบัดแหละต้องบำบัดแหละ
กลายเป็นไอ้นี่เปล่า
เฮ้ยมันก็ไม่แน่ถ้ามองในแง่ดีนะมันอาจจะแบบว่างูกับนกผสมพันธุ์กัน
กลายเป็นงูนก
งูนก งูนก นี่
เห็นลมปะ
เบิงเอาคุณดิคุณดิ คุณเลยคุณเลยคุณเลย ตัวใครตัวมันนะถ้าเป็นงูกูไม่รู้นะ
ปากดีจังวะ
กูวิ่งก่อนเลยถ้าเป็นงูเฮ้ยหลุมทำไมมันเล็กจังวะ
เจอลูกแล้ว
น่าจะย่อส่วน
เฮ้ยเนี่ยนี่
หลุมหมดเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเหี้ย
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
เอาซ้อมละซ้อมเลยเฮียนึกว่าจะมาจริงไม่ทำเลยเอามาจริงอะ นี่นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยดูตาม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 ไอ้เหี้ยตามเร็ว
เฮ้ยเฮีย
ตามดิตาม ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ ได้ไหม
โอ้
เดี๋ยว
ยไปดูแล้วให้เลยยากระสูงไอ้เหี้ย
หัวควยเลย
โอ้เจ็บว่ะ
ไล่จับไปเลยหาควยกูไม่ได้กินละ
เหี้ยตั้งห้าวิ
ไม่ได้กินมาแล้วเหี้ยกลับเถอะ
ลองแดกเลยไอ้เหี้ยจับยากจังวะ
กูรู้ละ
อุ้ยชื่อข้ามงูนี่วะ
แสดงว่ามันมีงูจริงนะไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ไปดิไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเราด้วย เอ้ยเราด้วย ยังงูจริงไอ้สัสโอ้ยเจองูจริงเกิดเร็ว เร็ว ไปไปไป ไปเป็นยังละเป็นยังเลย เฮ้ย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 โอ้ยเหนื่อย
แล้วพนุ่มเพชรดีกูล้มยังมาเลย
ไอ้เหี้ย ไปก่อนพายกเตาเร็ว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 เฮ้ยไอ้นุ่นเป็นไงบ้างวะสภาพอากาศฝนมันมาแล้วนะเว้ย ต้องก่อน
เตาตั้งไว้หน่อย
เจ็บมัวซัวอะไรกูพวกเนี้ย เห็ดเอาเขาไหม เพียงเอาไว้นี่ก็ได้มั้ง เฮ้ยตรงนี้ฝนตกว่ะ อยากรู้ว่าตรงนู้นฝนตกไหมแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีเฮ้ยทำกองให้หน่อยดิแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
โต๊ะ จึ๊บจึ๊บ
มีฝนตกไหมสบายดีไหม
โต๊ะ
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม
ร้องมันเขาก็ดนตรีดิ
หากตรงนั้นไม่มีใครอะไร
กูว่าเราหันผิดฝั่งกันเหรอ
กูว่าแล้วไม่คุยมาเต็ม
หัวดอหัวดอหัวดอยัยแม่กูไอ้ควยเอ้ย
ไอ้ข่วยเอ้
ไอ้ควยเอ้ย
ย
ไอ้ควยเอ้
ไอ้ควยเอ้ย
ย
ขอวอนเธอฟ้าช่วยสั่งให้ฝน หยุด แต่หัวใจมันอะไรต่อวะ
เจียงกลางจะว่า
ไอ้ความคิดถึงของเธอกับฉันมันจบกันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม
เรามีอะไรปะ
ความคิดถึงตอนนี้ฝนตกไหม ในคืนที่ฝนโปรยลงมาที่มันดาวเวอร์ชันใหม่ไม่เคยฟังอ่ะฝนตกแล้วอ่ะ โอ้ยไม่เคยฟังพัดฟังที่มันดาวบ้างนะโกบ้านนอกว่ะไอ้โกบ้านนอก
ทำไมอ่ะ
แม่งไม่ฟังทีมันดาว
อ้าว
เพลงฝนตกแล้วอ่ะเคยฟังไหม ก็ตรงนี้ฝนตกแล้ว ไอ้เหี้ยดูฝนดูฝนเลยสัส
ยังมาคน
เอ้า
ฝนตกก็ไม่บอกกัน
เอ้า
มาทำพี่อะไรเนี่ย
พี่ฟอยบอกให้มา
กูนึกว่ามึงจะไม่มาไอ้เหี้ยกูเห็นฝนตกกูพูดประชดไปงั้นแหละ ที่มึงลงทุนยังวะ
บอกแล้วรายการเนี้ยต้องเป็นทุลักทุเลเซียนตามไม่มาแล้วไอ้แม่บอกให้กลับบ้านคนตกมันไม่มาอีกแล้ว
อ่ะพูดดิพูดดิเฮ้ยเดี๋ยวเห็นในตาปะ อ๋อเอ้ยมันกลับไปแล้วด้วยว่ะไอ้ตา
มันกลับไปแล้วมันไม่น่ามาแล้วคนตกแม่นไม่มาแล้วมั้ง
เออ เอ้ยต้องเก็บตังค์ด้วยนะเว้ยผักซื้อมา150น้ำหมดแล้วนะ150แล้วก็เนื้อวัว240 150บวก240เดี๋ยวเอา240ไว้ในใจ บวก150บวก150 3 590มึงต้องจ่ายกู590พวกมึงอะ
มันจะ590ได้ยังไง
เอา240ไว้ในใจแล้วก็บวกอีก150 550
มันจะ550ได้ไง ในสมองนี่มีแต่ขี้เลื่อยเลยมีหัวไปขั้นหูอย่างเดียว
ถ้าได้เท่าไหร่คิดดิ
ถ้าเมื่อกี้เท่าไหร่นะเอา240ไว้ในใจตั้งขึ้นมา150แล้วก็0บวก0เป็น0แล้วก็4บวก5เป็นแล้วก็เลือกอะไรเมื่อกี้เลือกอะไรเอ้ย240ไว้ในใจเอาขึ้นมา150 0บวก0เป็น0 5บวก4เป็น9
9
เรืออะไร1กับ2เป็น1,290
ปัดโถ
มันคิดไม่ได้แค่นี้
โอ้ไม่จบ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 กูลูกร้านค้าเฮียกูคิดอ้อได้550
แบ่งกันไงเนี่ย ผมไม่ให้กูเอาไป
ไอ้เหี้ยรถไอ้โกน้ำมันหมดแล้วกูก็หมดตามมันแต่ตอนนี้คือเหี้ยเลยกำลังจะเอารถอะไปทับไอ้โกรถกูก็น้ำมันหมดอีกเดี๋ยวรถไปซื้อน้ำมันหน่อยดิเฮ้ยเอาดีๆเพื่อนน้ำมันหมดรถเพื่อนอยู่นู่นเราจะเอาน้ำซื้อน้ำมันไปให้มันแล้วเราก็หมดตามมันเท่ปะล่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยมีน้ำมันปะไม่รู้เมื่อวานก็เติมมาแล้วมันหมดเร็วก็งงเหมือนกันแหละเชื่อป่ะเราจะเอารถไป ซื้อน้ำมันให้เพื่อนแต่รถเราน้ำมันหมดเองด้วยสวยซ้ำสวยซ้อนอะโอ้มีคนช่วยแล้วทุกคน ทุลักทุเลเซียน อีขวยถีบพังไม่อย่างดูเทียนไม่อยากขี่ไอ้เทียเติมไม่บอกก่อนเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ที่นู้นด้วยโทรศัพท์มัน
ไม่เป็นไรมึงถามให้ก็ได้
เช้าได้ใช่ปะล่ะ เช้าได้ใช่ไหมงั้นเอามา2 ลิตรเติมมา2 ขวด
ก็เดี๋ยวก่อนที่ปูทำงานอยู่เนี้ยไม่ใช่หรือไง
ติด120ใช่ไหม
แม่น
จะวิ่งเข้ามาให้ก็ได้ตอนสาย
ได้ไม่เป็นไรก็ได้ รอแป๊บเรื่องปูเติมน้ำมันเขาอยู่เนี่ยไม่เห็นไง
คนนี้เดี๋ยวเอามาเอา
ไปก็ได้จะไปก็พรุ่งนี้
ได้เดี๋ยว
ไปนั่นมันนั่นไป
ทำไมมันซวยอย่างนี้ไม่เห็นผมเหรอนะเดี๋ยว ก็จะบ่นไปตลอดทางนะเพราะว่าเฮ้ยไอ้สั่งกระตัง เฮ้ยกูมีเรื่องจะเล่าให้พวกมึงฟัง กูตั้งใจจะมาซื้อน้ำมันให้พวกมึงใช่ไหมแล้วน้ำมันกูหมดตรงบ้านผู้ใหญ่
เอาดีๆว่าแล้วมันเป็นเฮียอะไรนานจัง
จริง น้ำมันหมดจริงๆกูบิดมาใช่ไหม กูแบบกูเอาแล้วกูก็แบบผ่ายแล้วกูว่ากูดับแน่ไม่ถึงไอโกแน่โบรหน้าบ้านผู้ใหญ่ไอ้เหี้ยกูเอาของตะสุกมาไม่จ่ายด้วยกูอะ เอาเติม
เฮ้ย
ใส่นี้ก็ได้เนี่ยพอเลยลองดูป่ะ
ลอง ไปตักกินนี่ไปอะไรกันนี่แต่มันก็ลด
เป็นแต่แสบเลย
มันยังแสบเกินนะที่ยิงได้มา4-5 ตัว
เฮ้ยต้องทำเป็นเล่นอันนี้เพิ่งรู้จริงนะเว้ยเป็ดมันดำน้ำได้ด้วยเหรอวะ
ดำได้ที่
ดำนี่บุ๊ดบุ๊ดเลย
โอ้โหสุดยอดของเป็ดแหละในดำน้ำเนี่ย
นะฮะผมก็ลูกเลย
แม่สุดที่รัก
ไปรับไปไกลไปรับไปไกลเดี๋ยวเขาก็
จำยังอร่อย
จำบอมในอี
ไม่ว่านก็ลูกว่าท่านนะเพื่อต้นเป็ดจะเปิด
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เราเป็นเป็ด
เรื่องเยอะมาเรื่องเยอะ
ไม่เยอะแต่ถ้าเยอะ นั่นน่ะ
เฮ้ยว่าไปเราก็ทำอร่อยนะ
มาเด้อพี่น้องบ้าน
ฝีมือ
3 โล
เย็บก่อน
เราเฮียอะไรเราไม่ทำเฮียอะไรเลย
เย็บก่อนกองก่อน
รถเก่ง
มาแกให้เซ็นตังค์เลย
แต่ละองค์ ไม่ว่ากันจุจ้าจุจ้ากันหมดเลย ของแกเป็ดตับให้อะไรไหนก็ได้
เจ้าตีนเป็ดหรือตีนคนน่ะ
เดี๋ยวก็ใส่กับบันไลทีนี้ เขาถือนะเขามาให้กินตีนเป็ด
จริงจัง
จริง
ทำไม
ทะเลาะกัน
แล้ว
แย่งกันเอาช้อน
เกี่ยวเหรอ
มาอร่อยเกินนะแย่งกันตีกันตาย
ไม่ใช่หรอกมันอร่อยกันเนี่ย แย่งกัน
ว่าอะไร
เราควรใช้มืออย่างนี้
ไม่ลอง ไม่ได้มับ
โอ้ ทำไมได้จังไป
สำลัก
ได้
อะไร
ข้าวออกจมูก สำลักนะ
สำเร็จสำเร็จ
มา
อะไร ฮะ ข้อยังไงข้อผู้หลักผู้ใหญ่อะ ไอ้เติ้ลแม่งกินข้าวหกใช่ไหม
ไหน
เนี่ยชาวนาเขาเกี่ยวข้าวมึงเห็นความลำบากเขาไหมมากินข้าวหกเหนียว
เป็นชาวนาเป็นเฮียอะไรมันเกี่ยวเฮียอะไร
ก็ชาวนาเป็นคนเกี่ยว
กูซื้อ ชาวนาเกี่ยวเฮียอะไร
เราซื้อลูกแล้ว
เออ
แต่ชาวนาเขาเกี่ยวไง
แล้วเขาเกี่ยวอะไร
เกี่ยวข้าว
กูซื้อ
เขาเกี่ยวข้าวอะไรเราไปซื้อ
บางคนใช้รถเกี่ยว
อ้าว รถเกี่ยวก็คนขับคือชาวนาไหม ใช่
รับจ้างเอา
ไม่ใช่รับจ้างคนขับก็คือชาวนาเกี่ยว
กูซื้อ
ก็เราซื้อก็ถูกแล้วเราซื้อจากบริษัทใหญ่ใช่ปะล่ะเราซื้อจากบริษัทใหญ่ แล้วคนเนี้ยเราซื้อจากบริษัทใหญ่แล้วชาวนาเขาจะเป็นคนเกี่ยวเพราะว่าเขาเกี่ยวเขาเกี่ยว
แล้วเขาเกี่ยวอะไร
เขาเกี่ยวดิก็เขาเกี่ยวไง
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวที่ต้องมาทำข้าวให้เรากินเนี่ย
แต่กูซื้อ
ก็เราซื้อไงเขาเกี่ยวก็เขาเกี่ยวไม่เข้าใจเขาเกี่ยวก็ว่าไป
กูซื้อ
มาเด้อพี่น้องบ้านนี้จัดให้ตามคำขอแล้วครับเสียงกลองเสียงสาบ
เฮ็ดยังกันนี่อ๋อเท่ระบัดนี่
ซากว่าวเป็นบ่
เฮ็ดกระเบยเลยเนี่ยต้องมาล้างจานเนี่ยปิดคลิปดิ
เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับ
ไอ้เติ้ลดีกว่าเติ้ลปิดคลิปปิดเป็น
ไม่เป็น
คนมีอยู่ข้างในคลิปแหละ
มึงมาปรากฏกี่คลิปแหละมึงสู้ไอ้ตาไม่ได้เลย
เอาละครับวันนี้ก็เดี๋ยวแบบเอาละครับสำหรับวันนี้เราคงจะเดินทางมาถึง อะไรนะ เอาละครับวันนี้รถไฟขบวนสุดท้ายได้เดินทางถึงจราจรใช่ป่ะขบวนนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย